ไม่มีใครมากับเราเลยเหรอ ยังมีคนร่อนอยู่ไกลๆ เมืองนี้มีแค่เราวงอยู่ข้างบน
ยิงกูทำอะไร
เพื่อนเหรอ
เออ
เหงาเปล่า
นั่น
ถ้าโดนก็ยิงกลับอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
มาใกล้ๆมาใกล้
<laughs> ชีวิตจริงนะไปใกล้ตบสักเปี้ยดิ <laughs> เล่นไม่รู้เรื่อง นี่จะไม่มีของแต่ง <laughs> อักเลยเหรอ
ๆ
เฮ้ยได้ปลายยักษ์มาแล้ว ได้แฟร์มาแล้ว หารถเข้าวงดีกว่า
มีรถสี่อยู่
ได้
แม็กรีโหลด
โอเคลูกเขียวพอลูก7ก็น่าจะพอหรือเปลี่ยนเป็นเอทดีกว่าไหม เปลี่ยนเป็นเอทดีกว่า แบกอย่างเดียวพอแล้วก็เรียกเปลี่ยนเป็นเอทแล้วก็ต้องไปหา ไทย M4 อยู่แถวนี้มีอยู่อันหนึ่งเนี่ยไทย M4 ไทยสไนเอ้ยไทย M4 กับ ไอ้นั่นกับแมกกาซีนเก็บน้ำมันเผื่อไปด้วยดีกว่า ไม่มีน้ำมันนะว่าจะเก็บน้ำมันแล้วไม่เจอ ไทย M4 อ่ะพี่ น้ำมันก็ไม่ได้หยิบมาไอ้ช่างนะเอ้ยลายสวยดีลายงูด้วย ถ้ามีคนอยู่ในรถอะศัตรูขึ้นไม่ได้ จำได้แค่นี้แหละ แต่ถ้ารถโล่งไม่มีคนนะใครก็ขึ้นได้
<laughs>
จากการพิสูจน์ของผมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดฉุกเฉินก็นั่งในรถจ้ะ
A few moments later.
โอเคอีก1 นาทีวงบีบ เอ้ยเอาลงกันหมดเลย มีคนว่า
มีใครยิงอยู่ไหม
ตาย เอ้ยจะไทย M4 แล้ว
จบแล้วนะ
ฮะ ตายแล้วตายแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตรงผมตายแล้ว
มีรถมา
เฝ้ารถไว้นะใครขึ้นรถที่จบเลยนะ
มาแล้วนะมาแล้วนะมันจะทิ่มแล้วนะ
ไม่ทิมไม่ทิม ออกขวาขึ้นเนินไปแล้วพี่ ข้ามเนินไปละ ไปดีกว่าเราเข้าวง เห็นมอไซค์
อยู่ไหนวะ
หน้าหลังคือหลังหินหลังหินหลังหินมอไซค์อยู่หลังหิน
ลังหินไหน
นี่ขวามือพ้นไปแล้ว นะที่แคมป์นี่มา โอ้โหทีมได้โหดมาก มีน้ำมันเปล่า ถ้าจะวิ่งก็เจอน้ำมันเก็บมาเล่นๆเด้อ ไปต่อเลยไหม ปีน เพื่อนไม่ได้ยิน
มันไม่มีแต่
อะไร มาเห็นแล้วมาเห็นแล้วไป บ้านนั้นมีคนนะบ้านมาเขียว เราไปตามถนนซ้ายก็ได้พี่ไม่ต้องข้ามสะพานตามถนนใหญ่เลย ตรงไปเลย พ้นบ้านข้างหน้าเราอะพ้นบ้านนั้นก็คือเข้าวงเลย
อือฮึ
แต่บ้านไม่ได้อยู่ในวงนะ เดี๋ยวว่า มีหมู่บ้านอื่นไหมเนี่ยโอ้โหมี ยอดเขาอะมีที่อยู่นะ <laughs> สะกิดสะกิดโอเคจอดตรงนี้เลย
มันยังอยู่แถวนี้มาเร็ว
อะไรอ
หึ เครื่องร่อน
ข้างหลัง เสียงอยู่หลังบ้าน นั่นนะข้ามต้นไม้มาละ <laughs> เลี้ยวเหี้ยดิที่ไหม เฮ้ยเสียงเหมือนมันติดเลยมันขึ้นได้ปะนั่นอ่ะ ตายน็อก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  เรียบร้อยตาย <laughs> บินเล่นไม่รู้เรื่อง <laughs> ตาย สรุปมันขึ้นไม่ได้แล้วเราเต้นไปบังเรามองไม่เห็น
เออ
พี่ขวามือมีเอ้ยไม่ใช่ขวามือดิวงกำลังจะไปขวามือ มีคนวิ่งมาพี่
มันเอานะมันเอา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  มันเอาเรานะ มอไซค์มันเอาแล้วนะ
หลังต้นไม้มีคนวิ่งมา อือหือผมล่วง อีกคนหลังพุ่มไม้นะพี่กำลังวิ่งลงเนินมาแล้วระวังซ้ายมาร์คส้มด้วย
อื้อหือซ้ายขวาเลยครับ
เพื่อนกำลังไปเคลียร์ โอ้ยเพื่อนเอามาร์คส้มลงว่ะแล้วคนสุดท้ายเพื่อน
เรียบร้อยแม่งวิ่งอย่างนี้เรียบร้อยมึง
ไม่ทัน